โอ้โหมาแล้วครับ นี่ครับนะนะนี่ครับไม้แรกปลาตัวแรกครับก็ได้มาเป็นปลากระแหครับตัวหนึ่งไซส์สวยๆอยู่ครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องเก็บไว้ก่อนครับเป็นปลาหมานครับ ก็ถือว่าหมานน่าจะหมานอยู่ครับวันนี้ไม้แรกลงไปก็ได้ตัวเลยครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ ก็ นี่ครับได้มาอีกตัวแล้วครับนะนะเป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์ดีๆเลยครับปลาแม่น้ำก็ถือว่ากินดีอยู่ครับแต่ว่าน้ำแรงครับตรงนี้ บริเวณนี้น้ำแรงครับอืม ก็ตั้งทุ่นยากนิดนึงครับตกยากอยู่ โอเคครับเดี๋ยว ลุ้นกันต่อครับนะนะ ผมว่าตรงนี้นะครับน้ำน่าจะไหลแรงไปสักนิดนะครับเดี๋ยวเราจะลองขยับไปนั่งใต้สะพานนะครับแล้วก็อาศัยร่มสะพานด้วยครับ โอเคครับนะเดี๋ยวย้ายของกันครับ ครับนะนะตอนนี้ก็ย้ายที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้มาเป็น ตรงใต้สะพานนี้นะครับ นี่มีร่มด้วยครับ ผมว่าเหมาะอยู่ครับตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น เวิ้งเข้ามานะครับ น้ำน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ โอเคครับนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ได้เป็นปลากระแหอีกตัวแล้วครับไซส์ สักสามนิ้วได้ครับตัวนี้ไซส์สวยๆอยู่ครับ โอเคครับก็ถือว่ากินดีอยู่นะครับแต่ว่าน้ำก็ไหลแรงไปนิดนึงแต่ก็ยังพอตกได้อยู่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับนะนะ โอ้ นี่ครับ <laughs> ลูก ลูกปลากระแหครับตัวนิดเดียวเองครับกินเบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับนะ เข้าปากด้วย เดี๋ยวปล่อยครับตัวเล็ก อืม โอ้เป็นไซส์เลยครับ นะก็ตัวนี้เป็นปลาสร้อยนะครับนี่ ไซส์สวยๆเลยครับ หนึ่งตัว โอ้มาจากไหนไม่รู้ครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับก็หมายแม่น้ำนะครับก็ได้ปลาหลากหลายนะครับมีทั้งปลา นิลปลาเออปลานิลไม่มีครับ <laughs> ก็มีปลาหลากหลายนะครับนี่ ก็โอเคครับถือว่าหมานอยู่ครับวันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ นี่ครับก็ได้เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยมาอีกหนึ่งตัวครับนะนะ <laughs> ก็พอมีตัวใหญ่ๆให้เข้ามาบ้างแล้วครับ หลังจากที่วัดปลาเล็กมาเยอะพอสมควร <laughs> นี่ครับก็ได้มาอีกตัวแล้วครับ ครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาสักกี่ตัวจะเจอตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ ดูครับ สวยตัวครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลากลับแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเราต้องไปทำธุระต่อนะครับนี่ น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ปลาก็กินช้ากินช้ากว่าเมื่อเช้านะครับ ตอนที่เรามา ก็ นี่ครับ ผลงาน ที่เราได้วันนี้ครับ ก็ได้มาพอสมควรครับ พอได้กินพอได้ทำกับข้าวอยู่ครับนะนะ นี่ก็สำหรับสะพาน กู๊ดวิวนะครับ เวลาน้อยไปหน่อยครับวันนี้ ลมก็กำลังเย็นสบายครับนะนะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีเวลาเยอะเดี๋ยวจะมาตกใหม่นะครับ โอเคครับนะนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ